Pesto Pasta Cleansing Program เอ้ยเอาแล้วซูชิไปกัน
มันเป็น ทำให้กรอบโดยการไม่ทอดอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Rasayana Retreat นะคะ โอ้ยหิวหิวหิว
อืม
สั่งเอาอะไรดีอ่ะ
ทีเนี้ยร้านเนี้ยจะเป็นraw vegan คือจริงๆอ่ะใหม่จะเป็นคนชอบ
รอนานไหม
5 บาท10 บาทนี้ก็เล่นไม่ได้อันเนี้ยคือเป็น raw vegan นะคะไม่ใช่ raw vegan นะคะ มันก็
ออกเสียงมันดีๆสิโอ้
อ้าวโดนด่าอีกกู <laughs> นี่เห็นปะอยู่ในไลฟ์ตีกันยังไง
ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้น
raw vegan เนี่ยข้อดีของมันเราได้กรดอะมิโนหรือว่าสารอาหารจากธรรมชาติเต็มที่นะคะ
โอ
แต่ว่าด้วยความที่ผักมันเป็นฤทธิ์เย็นเขาจะเอาพวกสมุนไพรไทยมาผสมทำให้มันมีแบบฤทธิ์ร้อนกับเย็นมันเกิดหยินกับหยางมันเกิด balance
้ อ๋อเกิด balance คือคำว่า raw vegan มันแปลว่าการทำอาหารที่ไม่ใช้ความร้อน คือนี่ครั้งแรกของหวานไม่เคยกิน raw vegan มาก่อนนั้นตื่นเต้นมากนะคะจ๋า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 
แต่มันมีวิธีการทำให้สุกหลายอย่าง
โอ้
เช่นทำให้สุกโดยการแช่น้ำ
เข้ามาใกล้นิด
อ่ะเอาโทษอ่ะใกล้พอไหมคะ
นึง ไม่ใช่ใกล้กล้อง
การแช่น้ำมะม่วงหิมพานต์มันคือการแช่น้ำทำให้มันสุกนะ
อือหือ อ๋อ โอ้เปรี้ยวแช่น้ำอ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วเขาเอาไปปั่น ดังนั้นเวลาที่เราไปกินชีสเค้กที่เป็น raw vegan อ่ะมันคือการที่เขาเอาไปแช่น้ำให้น้องเขาอืดก่อน
เออ
แล้วสารอาหารมันจะเริ่มค่อยๆออกมาตามชั่วโมงนะอ่ะ6
เออ
ชั่วโมงอะไรที่มันออกมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตอนนี้แช่ถั่วอยู่ที่บ้านอ่ะ
อะไรนะ
น้องกำลังตอนนี้แช่ถั่วอยู่ที่บ้านแสดงว่าน้องกำลังแบบมีสารอาหารออกมาอยู่ตื่นเต้นอ่ะชอบชอบ
น้องกำลัง <laughs> ข้อที่สองอ่ะก็คือแบบตากแดด
ตากแดด
เหมือนอารมณ์แบบแดดเดียวอ่ะคือเหมือนสมมติแช่น้ำเอาไปตากแดดอะไรมันก็เป็นวิธีการกรรมวิธีทำให้สุกอันต่อมาก็คือการ
อืม อ๋อ โอเค
dehydrate คือมันจะมีเครื่อง
อืม
dehydrate หลายอย่างที่มัน dehydrate แล้วแบบ มันคือความร้อนนะแต่ dehydrate บางอันอ่ะมันคือสามารถ
อ่าฮะ
keep ความเป็น raw แบบ
อื
raw food ได้เลยนะ
ม อืม
ซึ่งมันเป็นเครื่องของอเมริกาซึ่งเราไม่มีตังค์ซื้อนะคะเราก็ต้องมากินที่ร้านเอาค่ะ
เมนูเขาเยอะอยู่นะเหมือนไพ่ที่อยากกินซูโด
ตามวันนะ
pesto pasta cleansing program ด้วยเหรอดีอยากล้างชอบมากเลยอะความสะอาดในร่างกาย
มันเป็น ถ้าล้างอะแต่เรากินเยอะมันก็ไม่ได้นะ
<laughs> เจ๊อะไรเอากี่อย่างดี
เฮ้ยอยากกินฮัมมูสว่ะ
เอ้ยเอา
เฮ้ยซูชิก็น่ากินว่ะแก
เลิศไปซูชิไปกันอู้เอาสี่อย่างสี่อย่าง
เสียงดังเนาะที่นี่มันเขาเป็น retreat นะคะ
มาร้านนี้ก็อย่าเสียงดังแบบนี้นะคะ
อันนี้มันจะคือที่เมื่อกี้บอกไปว่ามัน เป็น dehydrate อะ
Mexican taco ครับโอเค
มันเป็นกระบวนการมันเป็นแบบกระบวนการทำให้กรอบโดยการไม่ทอดอะ
sounds good เขาพูดถูกป่ะคะถ้าผิดนี่แก้ได้ทันทีเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ ฉันคือผู้รู้มึงอย่ามา correct กูอย่างนี้
ที่ฟังคุณเขามาพูดถูกหมดเลย
โอ้
ได้ยินเหรอคะเมื่อกี้ที่พูด
เสียงดังฟังชัดมาก
โอ๊ย ได้ยินคน
เขาด่าว่าเสียงดังไม่ต้องไปดีใจ
ได้เลยได้เลยเต็ม
ไหนอันนี้คืออะไรนะลาเต้ร้อนของหวานอันนี้คืออเมริกาโน่เย็นของเจ
ใช่อันนี้คืออเมริกาโน่แต่อเมริกา
อันนี้คือ black coffee นะคะแล้วก็มีนมอัลมอนด์แล้วก็มีไซรัป
กาแฟสมุนไพร
เป็นกาแฟไม่มีเป็นกาแฟสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีน
อันนี้เป็นอเมริกาโน่นะคะเขาจะใส่น้ำมะพร้าวแทน
เฮ้ยมันแบบมันเบามากเลยอะ
ดีอ่ะ
ต่อไปเราจะใส่นมอัลมอนด์
โอ้โห
นี่
เฮ้ยเสียงสดเขาเหมือนในแบบเห็น
อร่อยอะ
อ่ะส่วนอันนี้นะ เป็นอเมริกาโน่คือเอาจริงๆมากคือเขาอันเนี้ยเขาจะ <laughs> เสียงสด
อย่างเงี้ยดีอ่ะดีอ่ะ มาแล้ว โอ้โหมาเร็วมากอ่ะ อาหารมาแล้วนะคะ เร็วมากเลยนะคะ คือขี้ไปเร็วมากเลย โอเค นี่คือ
ซูชิ อันนี้ซูชิแซลมอนนะคะ
ซูชิ
อันนี้ก็คือทำจากถั่ว อืม
อืม อืมอืมอร่อยอ่ะ มันมีความนุ่มของอะไรไม่รู้อะที่มันมีความรู้สึกเหมือนแบบ
creamy อ่ะ
ให้มีความแบบเหมือนแซลมอนดิบๆนิดนึงอ่ะ
มันมีความ creamy อยู่อ่ะ ดี
ดีดีดีอันต่อไปอันต่อไป
เดี๋ยวก่อน
อ๋อเยอะเยอะแล้วอ่ะ ทาโก้คัพนะคะ ทั้งคำเลยนะ
ยังไม่หมดเลย เอามึงก่อนเลยถ้ามึงจะทำ
แล้วเดี๋ยวพร้อมกันเดี๋ยวพร้อมกันแต่ว่าทั้งคำนะ
โอ้โห ไม่สู้อ่ะ ไม่สู้ทั้งคำ
เอ้ยเจ
ขออนุญาตกัดนะคะ หิวอ่ะ
อืมอืมอร่อยอ่ะชอบจริงอ่ะ
เสียงดังเขารีบปีนอยู่ข้างบน โวกเวกโวยวายวะคือตรงนี้มัน fresh มากนะ เพราะว่าเป็นผักแล้วก็ปรุงรสด้วย
อืม
vinegar อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่ดีอ่ะคือตรงนี้ ตัว crispy ตรงเนี้ย
อื ม
มันผ่านกระบวนการ dehydrated ไม่ผ่านกระบวนการความร้อนเลยดังนั้นสารอาหารอยู่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็กรอบอร่อยเลยเนาะ
อร่อยมากอ่ะ
กรอบอร่อยเลยค่ะอันนี้
คือมันสดชื่นเพราะว่ามันมีมะเขือเทศอยู่ข้างในด้วย
อืม
แล้วข้างนอกแบบมีความแบบกรุบกรอบแบบ
อืมอืม
อร่อยอ่ะดีมากเลยอ่ะอันเนี้ย
อืมแต่มันอะมองอีกจานแล้วนะ
เนอะ
มึง
อันนี้เขาเพิ่งมาเสิร์ฟอ่ะ
แต่เขาไม่ให้เกียรติทำมุดกูเลยค่ะ
กินทำมุดก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
ฮ่อฮ่อ
น่าคุณมากเลยอ่ะ
อืม
ดีปะ
ดี
เนาะ มันไม่วางเลย อร่อยเนาะ
อร่อย เพสโต้พาสต้าของเรานะคะเป็นเส้นซูโดนะคะคือใช้ซูกินี่มาทำเป็นเส้นนั่นเองค่ะของเราสี่อย่างพอเจ๊บอกให้เก็บท้องเอาไว้สำหรับของหวานระหว่างที่เจ๊กำลังชิมฮัมมูสอยู่เราก็จะให้เกียรติยังไม่ชิมจานใหม่เรากินอันเก่าก่อน
อืม หรอซูเดิล ของหวาน มันกินเร็วมากเลยอะน่ากลัวมากเลยอะกินตามไม่ทันอะทำไงดีอะ
อืมอร่อย
มึงอย่าลืมว่าต้องตามหลักอะมันต้องเคี้ยวระบบการย่อยอะ
หอม
ต้องเคี้ยวก่อน เหมือนมึงเอาเข้าปากแล้วมึงกลืนเลยอะ
อร่อยอะดีอะเฮ้ยเราชอบร้านเนี้ย
อืม
อันนี้เป็นเพสโต้พาสต้านะคะ
อื้อหือ
อืม
เบาได้เบา
อืมอร่อย
เฮ้ยทุกคนแล้วอันเนี้ยมันคือมะพร้าวแล้วเขาเอาไปแบบปรุงรสให้มันแบบเป็นรสชาติของมะพร้าวอะโคตรอร่อยเมื่อกี้กินเฮ้ยืเก๋มากอะอันเนี้ยเราชอบความที่มัน
อ ม
herb หน่อยคือ
อืม
อาหารที่เป็น raw vegan ส่วนใหญ่เขาจะใช้สมุนไพรคือสมุนไพรเป็นแบบอะไรที่ทำ <laughs> มึงกูพูดอยู่อะเสียงซดมึงอะ เสียงซดมึงแทรกกูไม่เคยได้ให้ความรู้แบบเต็มๆกับท่านผู้ชมเลยอะ <laughs> ท่านผู้ชมเขาอาจจะอยากฟังกูพูดบ้างก็ได้
พูดดิ
คือ Herb เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้นะคะ ก็จะมี turmeric อะไรพวกนี้เนาะมี
อืม
cinnamon ผงกะหรี่ยี่หร่ากระชายป่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันจะช่วยในเรื่องของแบบ balance ตั้งแต่เรียนอายุรเวดากันมา เขาบอกว่ามันจะมีเซตที่เป็นแบบ อายุรเวดา herb ที่แบบ a must ที่มันต้องมีที่บ้านนะคะก็ยี่หร่ารากผักชีเม็ดผักชีป่นกระเทียมอะไรเงี้ยก็มีหมดนะคะ ก็ซื้อติดบ้านไว้ก็ได้ทำเมนูง่ายๆเนี้ยตัวพาสต้าเนี้ยก็จะ creamy แต่ว่าคือที่ชัดเลยคือกลิ่นของสมุนไพรอันนี้แบบอร่อยมากอร่อยดีเลยอะ อืม อืม
ดีมากเลยอ่ะอันเนี้ยสุดยอด
อืม กินโหดมากค่ะ ที่เห็นใน IG Story ยังไงอะ
เป็นอย่างนั้นแหละ
ของจริง ของจริงก็คืออย่างนั้นนะคะ
โอ้ยชอบ
สดดังมากอ่ะสดสดโชว์ค่ะสด เนี่ย IG Story มันเป็นยังไง หลายคนที่กินผักแล้วแบบ ท้องอืดอ่ะ
อืม
ไม่ต้องกลัวนะอย่างที่บอกมีสมุนไพรเพื่อ balance
อืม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 
ถ้ากินผัก ถ้าพวกที่กินผักสดล้วนไปเลยอ่ะแล้วแบบ หลายคนที่บอกว่าแบบท้องมัน bloat ค่ะแบบ มีลมมีแก๊สอะไรอย่างเงี้ยลองแบบนี้ดูมันจะช่วย balance นะคะ
ก็คือคลิปนี้เอาเจ้มาพูดทุกอย่างนะคะตอนนั่งกินอย่างเดียว เขาอิ่มแล้วนะคะเขาเลยบอกว่าหวานเก็บดิ
เคลียร์หมดให้
ไม่เป็นปัญหาเลย นี่และนี่ของหวานของเรานะคะนี่เป็น lemon tart นะคะ
แล้วก็นี่เค้กแครอท อันนี้หยิบอย่างนี้มาเหมือนแบบชีสฟักทอง หอมมากเลยอ่ะ
กลิ่นเลมอนไม่แรงแล้วก็ไม่ค่อยเปรี้ยวมากแต่ว่ามีความแบบกลมๆมีความแบบละมุนละมุนมันอยู่อืม
base ของชีสเค้กส่วนใหญ่จะเป็นนมไอเนี่ยตัวครีมชีสนะแต่เนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบถั่วที่เอาไปแบบแช่น้ำมาปั่นจนละเอียดอะค่ะให้มันมี texture ที่มันแน่นขึ้น
อืมอืมอืม อืม ต่อไป carrot cake
เฮ้ยข้างหน้าคือแน่นมากเลยอะ no อบนะคะนี่ raw vegan ทำไมกูต้องกินคำใหญ่ตามมึงวะ
ฮ่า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  ก็หั่นใหญ่ให้
โอ้ยอร่อยเนาะ
ต้องครีมแบบแน่นมากเลยอ่ะอร่อยอ่ะเจอแบบดีมาก
คือมันเค้กแครอทที่สดชื่นอะเพราะว่าข้างล่างเป็นแครอทแบบ
อืมอืม
raw นะคะ
ไม่เลี่ยน
แครอทดิบนะคะ
อืมอร่อยอ่ะเราชอบ
นี่ซื้อกลับบ้านได้ไหมเหลือทำกลับบ้านหนึ่ง น่าเหรอวะคือเมื่อกี้คุยกันอยู่ว่าที่เนี่ยมัน retreat ค่ะเขาจะมาดีท็อกก่อนเพื่อให้ลำไส้มันว่างแล้วเขาก็กินอาหารดีๆเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสม
เราก็ยังคงคอนเซปต์อยู่เรากินอาหารดีๆเข้าไปในปริมาณที่เราคิดว่าเหมาะสม
So
กินดอกไม้ไหม
เอาเลยแก
ไม่เอาไง
เอามาเนี่ยน้องมันไม่กินอะไรอ่ะ
ดีดีดีคราวหน้าไปร้านอะไร ยังไม่ได้ออกจากร้านนี้เลยกูทำร้านหน้าแล้ว
ร้านกิน สร็จเลยค่ะคนรีบอ่ะ
คือเขาเป็นแบบวีแกนมาก่อนเราไงเราให้เกียรติเขาเป็นรุ่นพี่เราทำความเคารพไหม
มึงให้เกียรติกูตรงไหน มึงให้เกียรติกูตอนไหนบ้างอีเจ้มึงอย่างเงี้ย ค้อนใส่กูจังเลยเนี่ย
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้าน rasayana นะคะอยู่ที่สุขุมวิท39บรรยากาศดีมากที่โล่งโปร่งอากาศดีต้นไม้เยอะอาหารอันนี้ชิมไปของคาว4อย่างเนาะของหวาน2อย่างคือชอบหมดเลยอร่อยมากๆนะคะเปิดประสบการณ์ลองกินอาหารที่ไม่ผ่านความร้อนดูแล้วก็เป็นอาหารที่เขาวางแผนมาแล้วอะว่ามันเข้ากันได้ดีแบบมีฤทธิ์ร้อนบ้างฤทธิ์เย็นบ้างผสมปนกันนะคะแล้วก็ให้มันเกิด
ใช่
balance ในร่างกายก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะมีอะไรจะเสริมไหมคะพี่สาว
ใช่ ไม่มีแค่จะบอกว่าที่เนี่ยเขาสงบมากดังนั้นอ่ะก็มากินก็เสียงจะดังเหมือนพวกเรานะคะเกรงใจคนที่มาทำรีพี
อันนี้ก็เฉพาะการถ่ายทำเท่านั้นปกติเราไม่ใช่แบบนี้นะคะ
ปกติมึงก็เป็นแบบนี้ค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะว่า Vegan Calendar จะพาไปทานอะไรกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย